มาจากอุดรนั่นน่ะ พ่อเข้าใจอยู่บ่ล่ะ พ่อพ่อเข้าใจบ่ รู้แจ้งแท่งตลอดโดยดีโดยความเห็น คำว่าจังซี่นั่นน่ะหรือว่า หูจักคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้แจ้งแท่งตลอดด้วยดีโดยความเห็นคือเฮายอมรับมันซื่อเด้ เฮายอมรับในความเกิดว่าเป็นทุกข์ในความแก่ว่าเป็นทุกข์ในความเจ็บไข้ได้ป่วยว่าเป็นทุกข์ เออ สิ่งใดบ่ได้ดังใจสิ่งนั้นเป็นเหตุแห่งการทุกข์จังซี่เฮายอมรับมัน เมื่อเฮายอมรับมันแล้ว เฮาก็หาเครื่องอยู่ตัว บ่มีสิ่งใดเป็นไปได้ดังใจที่พวกเฮาคิดไว้ดอก แต่ขนาดร่างกายเจ้าของได้แท้ถึงแต่เกิดมา ก็คอยเจ็บไข้ได้ป่วยหิว ร้อนหนาว ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เวลาฝนตกฟ้าลงฟ้าฮ้องเห็นบ่เปียงป้างเปียงป้างย้านบ่ ย้านเด้เนาะย้านตายทำมาหากินลำบาก หลายอย่าง เออแต่ว่าบ่ฮู้จักโตที่พ่อบ่เป็นคือโตใจโตคิดของเฮาเอง ความคิดของเฮานั่นแหละ ย้านอยู่เวลาฝนตกฟ้าฮ้องย้าน นั่นแหละ ลำบากพวก คนคนโบราณตะกี้หังลำบาก เฮ็ดนายากไถนาตื่นแต่ดึกๆอีก บ่ได้สบายแบบนี้เสื้อสิหาบเข่ามัดเข่าตีเข่าเสื้อสิขนเข่าขึ้นเล่า ลำบาก คนซุมื้อนี้บ่ทันได้รู้จักหยังดอกพวกเฮารีบหนีจากเขาซะ รู้จักว่าล่ะอย่าบ่เกิดนำแม่มันอีกไปก็เลย เออยอมรับ ยอมรับความจริงคือเห็นตามเป็นจริงก็เห็นแบบนี้แหละเห็นตามจริงบ่แม่นเห็นแนวอื่นเด้ เออเห็นสภาพ ความจริงของ ความเกิดเกิดมาก็ต้องหาเลี้ยงชีวิตหาอยู่หากินไปเดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หาหนาว เออ ยิ่งเวลา ทำหน้าจังซี่ฝนตกฟ้าฮ้องเป็นตาย้านเนาะ เนี่ยเป็นตาย้าน แล้วให้เห็นแบบนี้ เห็นแล้วก็เกิดความสลดหดหู่เออมันมีแค่นี้บ่ชีวิตคนเกิดมาหาอยู่หากินแล้วก็สิตายไปแค่นี้บ่นี่ นี่หดสั่นเข้ามา ในความจริงที่เจ้าของพบผ่านโลด คนตายเฮาก็เห็นมาหลายแหม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเฮาตายไปตายไปตายไป เออหาอยู่กินไปก็ซ้ำตายไปแค่นั้นนึงเด้ เออแต่ว่าความอยากความทะเยอทะยานอยากนี่ความอยากได้อยากเป็นของเฮานี่แหม เออนี่ให้หันเข้ามาเบิ่งความอยากของเฮาเองนี่ เฮายังมีความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอันนั้นอันนี้อยู่บ่ เฉพาะเฮาเองก็อยากได้ดีมีเป็นพอแห้งแล้วยังอยากให้ลูกหลานได้ดีมีเป็น เป็นเจ้าเป็นนายเป็นทหารเป็นตำรวจ เออเป็นผู้มีอำนาจวาสนาเป็น หลายๆอย่างนี่ เฮาก็ว่าหันเข้ามาเบิ่ง ความคิดของเฮาที่เฮายึดมั่นถือมั่นในความอยากได้อยากเป็นนี่แหม <coughs> มันบ่แม่นแต่อยากได้อยากเป็นแต่เจ้าของเด้เฮาหามามากแล้วสุดกำลังเฮาแล้วเท่าละ หาไปบ่ได้อีกบัดนี้บีบดันลูกหลานหาต่อไปอีกเด้ จังว่าให้หันเข้ามาเบิ่งความ ความคิดของเจ้าของที่มันยึดมั่นถือมั่น <coughs> บัดนี้หาเห็นความจริงโดยปู่ย่าตายายเฮา หรือว่าหลายๆคนรอบข้างตายเบิด เฮาเห็นคนตายมาได้แล้วสักวันหนึ่งเฮาก็ต้องตาย เออ แล้วเฮาสิ ทรมานตัวเองให้ลำบากอีหยังก็เลยบอกว่าทุกคนหาเครื่องอยู่เด้อ เฮ็ดจังได๋ก็สร้างเฮาหนีบ่รอดจักคนอยู่นี่ตายเบิด มันมีหยังอยู่ก็สร้างสิ่งเหล่านั้นบ่อาจสามารถรักษาเฮาบ่ให้ตายได้เด้ เออทรัพย์สมบัติเงินทองเลือกสวนไร่นาช้างม้างัวควาย ลูกเต้าเหล่าหลานแม้นั่งอยู่ข้างๆกันนี่ เออนั่งกอดกันอยู่ดีๆนี่แหละก็ตายคือกันเด้ แต่เฮามาระลึกถึงนี่แหละคือว่า อนัตตาก็แปลว่าจังซี่แหละเสื่อมสลายไปบ่มีหยังจีรังยั่งยืน ในระหว่างท่ามกลางแห่งชีวิตที่คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่ง เออ คือเฮือนเฮาว่าเฮ็ดดีแล้วมันคงดีแล้วบางที่ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้า ลมพัดพังลงมาก็ยังมีดิ้นรนหาเฮ็ดใหม่อยู่พอส่ำนั้นเนาะ เออมันเป็นตาสลดใจว่าพวกเฮา นั่นแหละ ถ้าถ้าเห็น ว่าแม้นความเกิดต่อไปในในภายภาคหน้าศาสตร์หน้าจังซี่ก็ต้องมาเป็นจังซี่อีกไหมแล้วต้องสิอยากเกิดเหตุหยังอิหยังเป็นสาเหตุแห่งความอยากความยึดมั่นถือมั่นกามุปาทาน เออความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ เออตามความเห็นที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่นไว้แล้วเอิ้นว่าทิฏฐุปาทานเออมีความเห็นว่าอันนี้ดีจังสั้นจังซี่ดิ้นรนหาเป็นไปตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้เห็นมาแล้วเอิ้นว่าสีลพตุปาทาน เออแล้วก็อัตตวาทุปาทานแสดงความเป็นตัวตนขึ้นมานั่นแหละ ที่จริงมันอันเดียวกันนั่นแหละคือความอยากได้ดังใจตัวเดียวความพอใจตัวเดียวเด้ พอใจอยากให้เป็น มันเลยดับบ่ได้จากเตือเพียงใดเฮาสิดับได้ฉะนั้นพวกเฮาต้องหาเครื่องอยู่ ดับตัวใดมันสิดับทุกข์ทั้งเบิดทั้งปวงทั้งมวลทั้งสิ้นเลยดับภพดับชาติเลยนี่ ดับความคิดหนึ่งเด้ บ่มีความคิดปรุงแต่งต่อไปอีกในความอยากได้อยากเป็นความคิดปรุงแต่งอย่างอื่นอาจมีอยู่ แต่ว่าบ่เป็นไปเพื่อตะของเองบ่เป็นไปเพื่อความอยากได้อยากเป็นเด้ อ่าแต่ว่าเป็นไปเพื่อหยัง เฮ็ดไว้จังสั้นเป็นไปเพื่อโลกเป็นไปเพื่อให้ เฮ็ดให้ทุกชีวิตสรรพสัตว์นั่นน่ะ เพราะว่าเฮาเห็นแล้วเห็นหยังเห็นทุกข์